สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรกฎ นามสกุลเบ็ญชาครับ เป็นนักศึกษาโปรแกรมชีววิทยาชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ครับ ทุกคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า พฤติกรรมทางชีววิทยาหมายถึงอะไรครับ สำหรับความหมายของพฤติกรรมทางชีววิทยาครับก็จะหมายถึงการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในธรรมชาติครับ ทั้งภายในและภายนอกร่างกายครับ ซึ่งผลของมันก็คือจะทำให้สิ่งมีชีวิตแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมาครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตครับ หรือว่าเป็นกลไกหนึ่งในการรักษาดุลยภาพของร่างกายครับ สำหรับ การศึกษาพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตครับ ทุกคนก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่านักชีววิทยาเขาใช้วิธีการไหนในการศึกษาพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตครับ การศึกษาพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตครับ ก็สามารถทำได้ตามหลักชีววิทยาคือทำได้สองวิธีครับ คือหนึ่งครับ วิธีที่หนึ่งเป็นวิธีทางสรีรวิทยาครับ ซึ่งมีจุดมุ่งหมาย ในการศึกษาพฤติกรรมในรูปแบบการทำงานของ ระบบประสาทครับ วิธีการที่สองครับ ก็เป็นวิธีการทางจิตวิทยาครับ สำหรับประเภทพฤติกรรมทางชีววิทยาครับ นักชีววิทยาครับก็ได้แบ่งประเภทของพฤติกรรมออกเป็นสองประเภทครับ คือหนึ่งพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด และสองพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ครับ
พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด เป็นพฤติกรรมแบบง่ายๆและเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่ใช้ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าชนิดใดชนิดหนึ่ง เช่น แสง เสียง แรงโน้มถ่วงของโลก จะตอบสนองโดยการเคลื่อนไหวเพื่อปรับตำแหน่งให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม หรือหลีกเลี่ยงสภาพที่ไม่เหมาะสม ความสามารถในการแสดงพฤติกรรมนี้ได้มาจากพันธุกรรมเท่านั้น โดยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้มาก่อน จึงมักมีแบบแผนที่แน่นอนเฉพาะตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะแสดงพฤติกรรมเหมือนกันหมด
สำหรับพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดครับ พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด ก็จะ ประกอบไปด้วยครับ หนึ่ง พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ สอง พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ต่อเนื่อง สาม พฤติกรรมแบบ passive ครับ
กรรมที่มีมาแต่กำเนิด หนึ่ง พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์เป็นพฤติกรรมที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นอย่างรวดเร็วทันทีทันใด พฤติกรรมแบบนี้มีความสำคัญ เพราะช่วยให้สิ่งมีชีวิตรอดพ้นจากอันตรายได้ สอง พฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ต่อเนื่อง เป็นพฤติกรรมที่ประกอบด้วยพฤติกรรมย่อยๆหลายพฤติกรรมที่เป็นพฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกัน แต่เดิมใช้คำว่าสัญชาตญาณ แต่ในปัจจุบัน คำนี้ใช้น้อยมาก ในทางพฤติกรรม เพราะมีความหมายกว้างเกินไป ซึ่งอาจรวมไปถึงพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดทุกๆรูปแบบด้วย สาม พฤติกรรมแบบ passive เป็นพฤติกรรมการเคลื่อนที่เข้าหาหรือหนีออกจากสิ่งเร้าอย่างมีทิศทางที่แน่นอน พฤติกรรมแบบนี้มักพบในสิ่งมีชีวิตที่มีหน่วยรับความรู้สึกที่มีประสิทธิภาพดีพอที่จะรับรู้ และเปรียบเทียบสิ่งเร้าได้
สำหรับพฤติกรรมการเรียนรู้นะครับ พฤติกรรมการเรียนรู้ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง พฤติกรรมแบบฝังใจครับ สอง พฤติกรรมแบบ การใช้เหตุผล สาม พฤติกรรมการมีเงื่อนไข สี่ พฤติกรรมการลองผิดลองถูกครับ
การเรียนรู้ หนึ่ง พฤติกรรมการเรียนรู้โดยการทดลองทำหรือการลองผิดลองถูก สัตว์จะแสดงพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เป็นประโยชน์ต่อตัวมันอีกครั้ง ถ้ามีโอกาสทำได้ และจะไม่พยายามแสดงพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวมัน สอง พฤติกรรมการเรียนรู้แบบใช้เหตุผล เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกโดยใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยไม่ต้องทดลองทำ ซึ่งเป็นการใช้ประสบการณ์หลายอย่างในอดีตมาช่วยในการแก้ไขปัญหา ในสถานการณ์ใหม่ๆในครั้งแรก พฤติกรรมการใช้เหตุผลจะพบเฉพาะในสัตว์ที่มีสมองซีรีบรัมพัฒนาการดี เพราะความสามารถในการใช้เหตุผลขึ้นอยู่กับความสามารถในการเรียนรู้และจดจำ การฝังใจ เกิดขึ้นเฉพาะในวัยแรกเกิดและมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ได้รับครั้งแรกสุดในชีวิต เช่น การเดินตามวัตถุที่ส่งเสียงได้และเคลื่อนที่ได้ของลูกไก่ลูกห่าน เป็นต้น พฤติกรรมการฝังใจเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อสิ่งเร้านั้นต้องกระตุ้นในช่วงเวลาจำกัดของวัยแรกเกิด สี่ พฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข หรืออย่างมีเงื่อนไข เป็นการนำสิ่งกระตุ้นชนิดหนึ่งเข้าไปแทนที่สิ่งกระตุ้นเดิมในการชักนำ ให้เกิดการตอบสนอง ต่อสิ่งเร้าชนิดเดียวกันขึ้น
สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่แสดงถึงพฤติกรรมแบบมีเฟสต่อเนื่องครับ สำหรับคลิปตัวอย่างพฤติกรรมแบบฝังใจครับ คลิปตัวอย่างนี้ก็จะเป็นคลิปที่ ลูกเป็ดเดินตามแม่เป็ดครับ หวังว่าความรู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมก็ขอ จากลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ